ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวราศี พฤษภนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2567 ค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ดังนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะสามารถดูได้ทุกสถานะเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่ก็ดูได้นะคะ ขอแค่ว่าในช่วงแรกอะค่ะกวางเปิดในเรื่องของสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ ถ้าสถานการณ์เนี้ยมันตรงกับคุณนะคะ คุณก็สามารถดูได้ทั้งคลิปเลยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ในตอนนี้ค่ะ กวางเปิดรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะ ก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะคะ หรือว่าจะสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ท่านสะดวกเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งกวางขอฝากนิดนึงค่ะฝากกดไลค์นะคะ แล้วกดติดตามกวางด้วยนะคะ ฝากดูโฆษณานิดนึงค่ะ จะได้เป็นค่าขนมให้เจ้าตัวเล็กนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ กวางขอดูไพ่นิดนึงนะคะ ว่าสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ มีไพ่2ไม้ค่ะ แล้วก็มีอัศวินถือเหรียญค่ะ แล้วก็ตามด้วย6เหรียญนะคะ กวางมองว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางก็ได้นะ อาจจะอยู่ห่างไกลกัน แล้วก็พูดคุยผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กผ่านทางออนไลน์เนอะไม่ค่อยได้เจอหน้ากันค่ะ หรือว่าตัวที่แบบตัวเราอยู่ใกล้กันค่ะ แต่ว่าใจเราอยู่ห่างกันก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคนที่คุณคุยเนี่ยอาจจะเป็นคนที่นิ่งๆดูแล้วเย็นชานิดนึงนะคะ แต่กวางก็มองแล้วนะ เพราะว่ามันมีไพ่อัศวินถือเหรียญเนอะ มันก็ยังคงเป็นความรักที่ไปได้เรื่อยๆค่ะ มันอาจจะ พัฒนาช้านะคะ แต่มันก็ยังโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้ค่ะ ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันค่ะ วันที่เนี่ยสามารถดูได้ด้านล่างนะคะ กวางมีพิมพ์ไว้ให้นะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ แล้วตรงนี้ค่ะมีไพ่6เหรียญขึ้นมานะคะ กวางมองว่า คนที่คุณคุยอยู่เนอะอาจจะเป็นคนที่ บางครั้งอะเหมือนทุ่มเท เนอะบางครั้งเหมือนทุ่มเท แล้วก็คือเหมือนอาจจะไม่ค่อยสม่ำเสมอสักเท่าไหร่นะคะ ดูแล้วบางครั้งมีใจ บางครั้งดูแล้วไม่มีใจแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนใครที่ยังโสดอยู่เนาะ ยังโสดอยู่ ก็มีโอกาสที่จะ มีคนที่มีบุญมีวาสนา มีโชคชะตาร่วมกันกับเรานะ มีโอกาสที่จะเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติ คนต่างแดน หรือว่ารู้จักผ่านทางออนไลน์ก็เป็นไปได้ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อนะคะว่ามีสถานการณ์อะไรอีกเนาะ ขอไพ่เพิ่มอีก3ใบนะคะ มีไพ่ราชินีถือไม้นะคะ แล้วก็1เหรียญค่ะ แล้วก็ตามด้วยเด็กถือดาบค่ะ กวางขอเปิดเพิ่มอีก1ใบเนาะ1ใบนะคะ ตามด้วย5ดาบค่ะ ตรงเนี้ยมีเห็นเพิ่มขึ้นมานะคะ จะเป็นชาวธาตุไฟหรือว่าธาตุลมนะคะ คนที่คุณคุยอยู่อาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้ อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้นะคะ ในตรงนี้ค่ะ กวางมองว่าตัวคุณนั้นน่ะเหมือนกับโฟกัสในเรื่องของการงานเลยนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นมองหาความสัมพันธ์ที่มันมีความมั่นคง ไม่อยากที่จะแบบเรื่อยเปื่อย ไม่อยากที่จะคุยกับใครไปเล่นๆแล้วนะคะ ใครที่มีความสัมพันธ์ที่มันห่างเหิน ไม่ชัดเจนก็อยากจะให้มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วเราก็รู้สึกมีความกังวลกับความสัมพันธ์นั้นๆว่า มันจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังคงไปได้ราบรื่นไหม ก็ยังมีความกังวลเนาะในตัวคุณเนี่ยค่ะ หมายถึงว่าตัวคุณเนี่ยกังวลในตัวเขานะ เพราะมันมีบางอย่างเรารู้สึกว่า ในทางร่วมกันเดินไปในทางระหว่างที่เราคบไปอ่ะ บางครั้งเราก็รู้สึกโดดเดี่ยวไง มันเหมือนว่า เราอยากจะปรึกษาใครสักคนนึง อยากจะคุยกับใครสักคนนึง แต่ว่าคนคนนั้นอาจจะไม่ได้สแตนบายอยู่ อาจจะไม่ได้รับฟังเราอยู่นะคะ นะ เนี่ยเห็นไหมเหมือนเรายืนอยู่คนเดียว เรามองหันกลับไปแล้วมันก็ไม่มีใคร มันรู้สึกเหงาเหงาอะนะคะ นะ อ่ะ ต่อไปค่ะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นเอกสถานการณ์อะไรอีกนะคะ มาดูซิ มีไพ่10เหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่ The World ค่ะ แล้วก็มีไพ่9ดาบค่ะ กวางมองว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีระยะทางไง มันอยู่ไกลกัน เจอกันผ่านทางออนไลน์แบบนี้ค่ะ มันก็เลยคิดว่าความเป็นไปได้มากน้อยที่มันจะตลอดรอดฝั่งเนี่ย มันเป็นยังไงเนาะ มันจะไปได้ไหมนะคะ มันสามารถจะเป็นครอบครัวได้ไหม เพราะอย่างที่บอกไปเนอะว่าตัวเรานั้นน่ะต้องการความมั่นคงแล้ว ไม่ได้อยากที่จะเลื่อยเปื่อยแล้ว ไม่อยากที่จะคุยกันไปเรื่อยๆ บางคนเนี่ย ยังไม่เคยเจอหน้ากันเลยไง พอไม่เจอหน้ากันแล้วมันก็แต่ว่าก็คือมัน plan คิด plan ไว้ในหัวแล้วว่า อยากจะเจอหน้าแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันจะต้องกลายเป็น long term นะ ไม่อยากที่จะคุยไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะมีความรู้สึกนั้น แล้วพอการที่เราไม่ได้เจอหน้ากัน หรือความสัมพันธ์ที่มันห่างกันออกไปเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกเครียดบ้าง ทำให้รู้สึกเครียด หรือความเครียดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่ว่าคุณมาจาก ต่างสถานะก็ได้ สถานะทางสังคม สถานะ หลายๆอย่างทางด้านการงานนะคะ ที่อยู่กันคนละแวดวงสังคมแล้วอาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง มีการที่แบบ communication มันอาจจะสื่อสารไม่ค่อยได้ดีสักเท่าไหร่ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาแบบเนี้ยนะ พอคุยกันแล้วมันอาจจะไม่เข้าใจ ในบางเรื่องบางอย่างบางวัฒนธรรม นะคะ เหมือนศัพท์คำเดียวกันแต่เขาสื่ออีกแบบนึงเราคิดอีกแบบนึงแบบนี้ก็ได้ค่ะมันทำให้ เกิดการผิดพลาดกันเกิดขึ้นนะคะ กวางขออีกนิดนึงค่ะเผื่อมันจะมีสถานการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นอีกเนาะนะ ดูโดยรวมแล้วนะคะว่าที่ไพ่ออกมาเนี่ย มักจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะอยู่กันต่างสถานที่เนาะ เป็นความรักที่ทางไกลก็ได้ค่ะหรืออาจจะต่างชาตินะหรือไม่ก็รู้จักผ่านทางออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ มีไพ่6ดาบค่ะ เด็กถือไม้เห็นไหมเด็กถือไม้เนี่ยเป็นการติดต่อสื่อสารแบบ ต่างประเทศอ่ะ ต่างประเทศนะคะแล้วก็2เหรียญค่ะ ตัวคุณนั้นก็ยังไม่แน่ใจในตัวเขาหรือว่าตัวเขาก็อาจจะยังไม่แน่ใจในตัวคุณก็ได้เนอะ หรือความสัมพันธ์เนี้ย มันยังคงหมุนไปหมุนมาค่ะมันยังไม่มีความชัดเจนสักเท่าไหร่ ดูเหมือนจะชัดเจน อีกมุมนึงก็ดูเหมือนไม่ชัดเจน มันยังไม่เจอบทสรุปนะคะนะแต่ว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันมีความตื่นเต้นอยู่แหละ มันดูราบรื่นแหละมันใจฟูแหละแต่มันแบบไม่รู้ว่าปลายทางเป็นยังไงไง มีไพ่หกดาบกวางมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังคงไปต่อได้เรื่อยๆนะมันมีอะไรมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่มันก็พร้อมที่จะฝ่าฟันกันไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูชัดๆดีกว่าว่าทิศทางความรักเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะพร้อมฝ่าฟันกันไปจริงๆไหม ความสัมพันธ์เนี้ยบทสรุปอะ คุณกับเขาเนี่ยมันจะได้ลงเอยกันไหมนะคะเดี๋ยวไปดูต่อเนาะ มาเริ่มกันค่ะมาดูทิศทางความรักกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างทุกคนยังอยู่ยังดูอยู่ไหมคะ สำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะกวางเปิดรับดูดวงส่วนตัวนะก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้นะคะหรือว่าจะสแกน QR code ก็ได้เนาะ มาดูค่ะว่าเป็นยังไงกวางขอไพ่มาก่อนเนาะ3ใบค่ะ มี Judgment นะคะแล้วก็ราชินีถือไม้ค่ะแล้วก็2เหรียญค่ะกวางมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันถูกชะตากันเนาะ คุณ2คนต่างก็ถูกชะตานะแล้วมันก็สามารถไปได้เรื่อยๆค่ะ2เหรียญเนี่ยมันยังคงแบบ balance ได้อยู่ ต่างคนต่างก็ อยากจะที่จะประคับประคองไปในทางที่ดีนะคะตัวคุณก็พยายามที่จะประคับประคองตัวเขาก็เช่นเดียวกันค่ะดังนั้นมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆอย่าเพิ่งตกใจกลัวไปนะ มาดูกันค่ะว่าเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้คะ มาดูกันนะคะมีสี่ถ้วยทำไมล่ะ4ถ้วยแล้วก็ The Star แล้วก็ตามด้วย อัศวินถือไม้ กวางมองว่าเขาเป็นคนที่ active มากๆเลยนะเป็นคนที่ active มากๆนะคะบางครั้งการที่อยู่ไกลกันเนี่ยมันทำให้มีความรู้สึกเหงาเกิดขึ้นค่ะเนี่ย The Star เนอะยามค่ำคืนมันก็มีความเหงาบ้างเนอะบางทีอยู่ไกลกันก็รู้สึกว่าอยากที่จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ มันอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะที่ มันเป็นอุปสรรค มันก็อยู่แล้วเนอะเวลาความสัมพันธ์ที่มันอยู่ไกลกันอะอุปสรรคมันก็คือการที่เราไม่ได้ touching กันเราไม่ได้อยู่ใกล้กันเนอะไม่ได้มีความอบอุ่นเหมือนกับเนอะคู่ทั่วไปเนอะ อ่ะมาต่อนะคะกวางขอนิดนึงค่ะ แล้วกวางมองอีกนะคะว่าสิ่งที่เขาคิดในความสัมพันธ์เนี้ยเขาอยากให้คุณเปิดใจ เปิดใจนิดนึง The Star เนี่ยคือหมายถึงแบบ open นิดนึงนะคะ เขาก็อยากรู้อะไรหลายๆอย่างในตัวเราอาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวเรื่องของเพื่อนเรื่องของคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งสิ่งที่คุณชอบไม่ชอบอะไรแบบนี้ค่ะ ดังนั้นเราอาจจะต้องเปิดนิดนึงเนอะหรือเล่าให้เขาฟังบ้างนะมันจะเป็นการดีมากในการเชื่อมความสัมพันธ์นะคะ มาดูต่อค่ะว่าทิศทางความรักนี้นะคะจะเป็นยังไงเนาะจะโอเคตลอดรอดฝั่งไหมเอ่ยนะ อัศวินถือถ้วยค่ะแล้วก็ตามด้วย9ไม้ค่ะแล้วก็ตามด้วย3ดาบค่ะ ถามว่ามันไปได้เรื่อยๆไหมกวางคิดว่า ตัวเราอาจจะต้องอย่าคิดมากค่ะ ถ้าเราคิดมากเนี่ย มันจะผิดหวังเนอะอย่าไปคาดหวังกับมันพยายามปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ย คิดมากค่ะคิดมากจนแบบปวดหัว คิดมากจนแบบหัวแตกเลยเห็นไหม อย่าไปคิดมากนะคะพยายามไปเรื่อยๆอย่าไปกดดันตัวเอง เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ย เขาเป็นคนที่แบบ เรื่อยๆอ่ะ ชอบความสบายสบาย ไม่ชอบความกดดันหรืออะไรแบบนี้นะคะดังนั้นเราก็ต้องแบบ go with the flow เนอะนะไปงั้นไปเรื่อยๆแล้วก็กวางยังคงมองเห็นเนอะไพ่เก้าไม้นั่นหมายถึงกำแพงอะค่ะตัวเราเนี่ยอาจจะมีกำแพงเหมือนที่ บอกไปใน The Star เนอะบางครั้งเราอาจจะต้องแบบ เปิดบ้าง ถ้าเกิดว่าเราห่วงพื้นที่ส่วนตัวเรามากเกินไปเขาเข้าไม่ถึงเรานะ ดังนั้นเราอาจจะต้องเปิดบ้างว่ามีเล่าความลับเล่าอะไรอย่างนี้ให้เขาฟังบ้างให้เกิดความไว้ใจเนาะเราก็ต้องมีนิดนึงนะคะ กวางขอนิดนึงค่ะว่ามีโอกาสจะได้แบบมาเจอกันอยู่ด้วยกันเร็วๆนี้ไหมนะคะ มามี2ถ้วยจ้ะ แล้วก็มี9เหรียญค่ะแล้วก็2ไม้ค่ะไพ่มันออกมาดีมากๆเลยเนาะ จะบอกว่ามีโอกาสที่จะได้เจอกันเร็วๆนี้นะใครที่หวังจะได้เจอนะคะเพราะว่า ในคลิปนี้มันเหมือนโฟกัสไปที่ความสัมพันธ์ที่มันอยู่ห่างไกลกันนะคะหรือความสัมพันธ์ที่ ตอนนี้มันไม่หวานแล้ว มันใจมันห่างกันอะแบบนี้ก็ได้นะตอนนี้วางมองว่าเดี๋ยวจะกลับมาดีเหมือนเดิมนะแค่ลดอะไรลดอีโก้เราจ้ะ ลดอีโก้เรานิดนึงนะคะไพ่9เหรียญเนี่ยมันหมายถึงความเยอะอะค่ะ อาจจะลดความเยอะในตัวเรานิดนึงนะคะเราอาจจะไม่ต้อง request ไม่ต้อง demand เยอะอะไรเนาะ พยายามที่จะเปิดใจให้ได้มากที่สุดค่ะ สองไม้เนี่ยก็คือหมายถึงเรื่องของการสื่อสารด้วยนะคะนะบางทีเราอาจจะต้องเรียนรู้เรื่องของการสื่อสารคำพูดอะไรอย่างเงี้ย นะเพราะว่าบางทีเขาอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาเนาะวัฒนธรรมมันก็ต่างกันดังนั้นเราอาจจะต้องเรียนรู้อะไรพวกนี้เพิ่มด้วยนะคะแล้วกวางมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปได้ดีแล้วไปแบบยาวนะเดี๋ยวไปดูเรื่องของความรู้สึกกันค่ะว่าเขาเนี่ยในตอนนี้เขารู้สึกคิดถึงเราไหมเขารักเราหรือเปล่านะคะ สุดท้ายแล้วค่ะมาดูกันนะว่าเขา รู้สึกยังไงกับเรานะคะ มี2เหรียญ3ถ้วยนะคะแล้วก็7ไม้ค่ะในตอนนี้ถามว่าความรู้สึกเป็นยังไงนะคะเขาก็ยังคงรู้สึกว่า 50-50 อยู่เนาะยังไม่ได้มีไพ่ถ้วยขึ้นมายังไม่ได้พูดถึงในความรู้สึกอะไรมากนักแต่ก็ถามว่าเขารู้สึกดีที่อยู่ด้วยกันกับเรารู้สึก enjoy ในการได้คุยกับเรานะคะ รู้สึกดีทุกครั้งที่ได้ไปทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน แต่เขาจะเหนื่อยเนาะกับการที่เขาต้องเข้าถึงตัวตนของเราอะ ดังนั้นเราอย่างที่มันก็วกกลับมาในช่วงแรกอยู่ดีอะค่ะว่าบางทีเราอาจจะยังไม่ค่อยได้เปิดใจอะไรกับเขามากนักเพราะเราอาจจะรู้สึกว่าเกรงๆว่า กลัวว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะไปไม่รอดหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะบางทีเราอาจจะยังไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากมายเนาะคุยกันไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมันจะดีเองค่ะนะ ไปต่อค่ะว่า แล้วความรู้สึกเขาจะพัฒนาได้ไหมเนาะเขาจะพัฒนาความรู้สึกตรงนี้ได้ไหมนะคะแน่นอนนะแน่นอนนะคะ1ถ้วยแล้วก็4เหรียญค่ะแล้วก็ตามด้วย ราชินีถือเหรียญ แน่นอนค่ะไพ่ถ้วยขึ้นมาแล้วแล้วไพ่1ถ้วยเนี่ยคือความรักนะความรู้สึกดีๆมันก่อตัวขึ้นค่ะ มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากดังนั้นค่ะมันจะพัฒนาได้ แล้วมันพัฒนาได้ไปอีกไกลเลยนะขอแค่เราเปิดตัวนิดนึงอะค่ะ <laughs> เปิดตัวนิดนึงนะคะ หวงตัวเองมากเลย หรือบางทีเขารู้สึกได้ว่าอะไรรู้ไหมว่าตัวเรานั้นน่ะยังอยากเป็นโสดอยู่หรือเปล่ายังไม่พร้อมที่จะพัฒนากับเขาหรือเปล่า ตรงนี้มันสามารถสลับกันได้เนอะมันเป็น vice versa ค่ะอาจจะเป็นตัวคุณหรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่ยังไม่พร้อมนะคะ แล้วก็ เขาก็ยังคงมองว่า คุณเป็นคนที่แบบ เหมือน มีคุณค่าพอคู่ควรอะไรแบบเนี้ยเขาอะชื่นชมคุณมากนะ ดังนั้นความรักมันก่อตัวขึ้นได้แน่นอนนะคะถึงมันจะแบบ เล็กๆแต่มันสามารถขยายใหญ่ได้นะคะ อ่ะนี่ก็คือให้มันอิ่มเอมใจนะอันนี้ก็คือ ความรักความสัมพันธ์ความรักของชาวราศีพฤษภนะคะอ่ะวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะถ้าเกิดใครอยากดูส่วนตัวกวางก็สามารถคลิกลิงก์ไลน์มาได้เลยนะไม่รู้จะตั้งคำถามยังไง ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวเดี๋ยวกวางตั้งให้นะคะแล้วคุณจะได้คำตอบที่คุณกำลังอยากรู้พอดีก็ได้นะ หรือไม่ถ้าคุณแบบ ไม่อยากจะคุยอ่ะอายเขินนะคะสามารถพิมพ์ได้มีการแบบแชทแบบเรียลไทม์ก็มีนะคลิกรายละเอียดดูได้นะคะแล้วก็ ติดต่อทางช่องทางนี้ QR code หรือไม่ก็ลิงก์ไลน์นะคะวันนี้กวางขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย